สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเพ็ญจะมาสอน เรื่องการระยะการเบรกนะคะ เรื่องการขับรถ ให้ปลอดภัย ก็คือ จะมาแนะนำเรื่องระยะในการเบรกในการขับนะคะ เรื่องความปลอดภัยนะคะ นี่ก็ อันดับแรกเลย เรื่อง belt ครูก็ไม่คิดหรอกนะคะว่า จะมีคนไม่คาด belt ครูรู้ว่ามีคนไม่คาด belt เยอะ แต่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ตัวนี้ มีคนไม่คาดอะเยอะ แต่มือใหม่ที่ไปเรียนโรงเรียนเนี่ย ครูไม่คิดว่าจะมีนะคะ คนที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วครูก็ไม่คิดว่าจะมีครูนะคะ สอนให้นักเรียนไม่ต้องคาดเข็มขัดก็ได้ แล้วก็ไปซื้อไอ้ที่เสียบมาเสียบ ไม่ให้แบบมาเสียบที่ช่องเข็มขัดอะนะคะ ช่องเสียบอะ เพื่อไม่ให้รถมันร้อง เพื่อไม่ให้รถมันดังเนี่ย ครูไม่คิดนะคะว่าจะมี แต่มันก็มีนะคะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างที่ครูคิดไม่ถึง แต่ก็ทำกัน แต่ก็มีนะคะ นี่ขึ้นรถปุ๊บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะคะ เอามือขวาค่ะดึงมา มือขวานะคะ ดึง มือซ้ายจับที่อันนี้นะคะ วิธีคาดง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เสียบค่ะ เสียบลงไปนะคะ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็หนึ่งที่ได้แน่ ๆ คือความปลอดภัยนะคะ เราคาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะคะ ไม่ได้คาดกันตำรวจ เพราะฉะนั้นจะมีตำรวจหรือไม่มีเนี่ย อันนี้ไม่สำคัญนะคะ ขึ้นรถทุกครั้งค่ะ ต้องคาดเข็มขัดนะคะ คลิปเนี้ยครูจะเก็บเอาไว้ ให้ คนที่ติดต่อมาจะมาเรียนกับครูเพ็ญนะคะ คือจะมาสมัครเรียนนี่เอง ครูจะให้ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเรียนกับครูไหม ก็คือ ถ้าสมมติว่าคุณนะคะ ไปเรียนที่อื่นมาแล้ว ไปมีใบขับขี่มาแล้ว แต่คุณก็ยังขับรถออกถนนใหญ่คำว่าไม่มั่นใจเนี่ย มันเกิดจากการที่เราอะไม่ได้รู้สึกว่าเราควบคุมรถได้จริงนะคะ ประเด็นสำคัญคือเลี้ยวไม่เป็นค่ะ เลี้ยวกี่ครั้งเลี้ยวกี่ที ก็คือกินเลนเพื่อนตลอดเลย อันนี้เรียกว่าพื้นฐานเราอะมันไม่ได้ เพราะที่เราไปเรียนมาคือไปอย่างเดียวนะคะ นี่ครูพูดหลายครั้งแล้วพูดบ่อยมาก เจอเคสแบบนี้บ่อยมากเลยนะคะ แต่ก็ขอพูดครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะเอาเก็บคลิปนี้นะคะ ไว้ให้คนที่จะเรียนกับครูดูนะคะ ครูจะส่งให้ดูทุกคนเลย นับจากนี้ไปนะคะ ถ้าคุณมีใบขับขี่แล้ว คุณต้องการให้ครูพาออกถนนใหญ่ ยูเทิร์น เลี้ยวขึ้นสะพาน เลี้ยวขึ้นห้างอะไรก็ช่าง คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงทำไม่ได้ เป็นเพราะคุณเลี้ยวไม่เป็น การเลี้ยวขึ้น เลี้ยวยูเทิร์น เลี้ยวขึ้นสะพาน เลี้ยวขึ้นห้าง คือการเลี้ยวอะค่ะในทุกอย่างเลยอะ ถ้าคุณเลี้ยวเป็นปกติแล้วในถนนธรรมดาปกติเนี่ย คุณเลี้ยวเป็นเลี้ยวแล้วตรงเลน เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวออกจากบ้านตรงเลนตรงทางไปไหนแล้วคุณเลี้ยวตรงทาง คุณจะไม่อยากเจอครูเพ็ญคุณจะไม่อยากเสียเงินกับครูเพ็ญอีก ทำไมคุณถึงออกถนนใหญ่ไปแล้วคุณกลัวคุณไม่กล้าคุณไม่ไปคุณไม่มั่นใจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็ช่างเถอะนั่นเป็นเพราะคุณเลี้ยวไม่เป็นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจ้างครูเพ็ญไปครูเพ็ญต้องสอนเลี้ยวก่อนนะคะอันดับแรกเลยสอนเลี้ยวสอนพื้นฐานการขับใหม่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเราต้องไปอยู่ด้วยกัน เลี้ยวคือขับตามถนนที่มีรถน้อยนะคะก่อนที่จะออกถนนใหญ่นะ คุณจะต้องทำตามที่ครูพูดได้ครูพูดอะไรคุณต้องได้ยินพื้นฐานการขับของคุณคุณต้องปรับใหม่อย่างเช่นเรื่องระยะการเบรก หลายๆคนเลยนะคะที่มาหาครูแล้วขับจี้ไปจนใกล้คันข้างหน้าแล้วถึงจะเบรกหรือเข้าไปสิ่งอะไรก็ช่างที่ขวางอยู่ทางอยู่ข้างหน้าค่ะคือต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วถึงจะเบรก ถามว่าทำไมทำแบบนี้ ทำไมไม่เบรก เขาบอกว่าเขาสอนมาว่าอย่าเบรกบ่อย ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าเบรกบ่อยหรือไม่เบรกบ่อยนะคะครูเคยอธิบายในคลิปของน้องจี้ที่อยู่ ชัยภูมิมาแล้วนะเรื่องนี้น้องจี้ก็บอกครูนะคะบอกว่ามีคนสอนมาบอกว่าอย่าเบรกบ่อยเดี๋ยวคันหลังชนเดี๋ยวอะไรก็ช่างเถอะแต่มันไม่ใช่นะอันไหนสมควรเบรกเราก็ต้องเบรกนะคะอย่างเช่น หลักๆเลยนะนี่พื้นฐานเบสิกเลยคุณขับรถไปเนี่ยข้างหน้ากำลังเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวตัดหน้าหรือเบรกจอดเปิดสัญญาณไฟเบรกคือไฟเบรกคันหน้าไฟเบรกคันหน้าแดง เราต้องเบรกตามแล้วนะ ใครที่ขับรถอยู่ข้างหน้าเราอ่ะคันถัดไปจากเราอ่ะเขาแตะเบรกเท้าเราต้องสลับมาวางที่เบรกตามเขาแล้วนะไม่ใช่แบบ รอให้ไปใกล้ๆก่อนแล้วค่อยมาเบรก ไม่ได้นะอย่างนั้นแหละค่ะที่ชนกันคือที่ชนกัน 3-4 คันรวดเป็นเพราะอะไรขับ1อ่ะขับจี้2ไม่ค่อยจะเบรกอ่ะคันหน้าเบรกไม่เบรกแล้วไอ้คันหลังจะรู้ไหมคือเบรกปุ๊บก็เบรกจอดไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกค่ะคุณอยากครูไม่รู้จะพูดยังไงทำไมแบบจริงๆแล้วมันก็น่าจะคิดกันได้นะมันเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมากเลย คือง่ายๆเลยเบรกในระยะกระชั้นชิดคุณว่าเบรกทันไหมมันไม่ทันไงไม่มีใครเขาเบรกทันหรอกแล้วคุณจะไปรอใกล้ๆรอกระชั้นชิดรอให้เหตุมันฉุกเฉินก่อนแล้วคุณค่อยเบรกเพื่ออะไรอ๋อเขาสอนมาว่าอย่าเบรกบ่อยเดี๋ยวคันหลังชนจ้าคันหลังไม่ชนหรอกคุณนี่แหละจะไปชนเขาคุณจะเบรกตามเขาทันได้ยังไง สรุปว่ายังไงก็ชนอยู่ดีนะคะแล้วจะมีคลิปหนึ่ง คนที่ติดตามเฟซครูอยู่นะคะเป็น FC ครูนะหรือเข้ามาติดตามครูเพ็ญไว้แล้วก็ ไปอยู่ไปติดตามในเฟซครูด้วยเนี่ยเมื่อเช้าครูเพิ่งลงไปนะคะ เหตุแบบครูเห็นแล้วแบบไม่น่าชนอะไอ้คันสีขาววิ่งมาเนี่ยเขากำลังเลี้ยวไอ้คันต้นเรื่องเนี่ยคือเลี้ยวขวางทางเนี่ยกระบะเนี่ยเลี้ยวขวางทางเลี้ยวช้าๆครูก็ไม่รู้ว่าเขารออะไรทำไมไม่เลี้ยวไป ก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเหมือน ถ้าเต่าเดินนี่เต่าก็ยังน่าจะแซงได้นะเต่ายังวิ่งแซงได้นะค่อยๆเลี้ยวเลี้ยวช้าๆโอเคครูบอกว่าทางแคบให้เลี้ยวช้านะถูกอันนี้ก็ช้าไปไหมหรืออะไรคุณจะข้ามทางคุณก็ต้องดูถ้าว่างทีแรกว่างไงตอนตัดสินใจว่าจะเลี้ยวเนี่ยว่างคุณก็ไม่ข้ามไปคุณก็อ้อยอิงอ้อยอิงก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะทำไมถึงทำแบบนั้นขับไม่เก่งเหรอครูถึงได้บอกไงว่าขับไม่เก่งอย่าออกถนนอย่าไปขับร่วมกับคนอื่นมันอันตรายคุณเลี้ยวให้เป็นก่อนเพราะว่าเขาจะข้ามถนนเลี้ยวอ่ะครูคิดว่าเขาเลี้ยวไม่เก่งมากกว่าเขาเลยเลี้ยวอ้อยอิงขนาดนั้นนะสองรถคันสีขาวที่วิ่งไปชนรถที่วิ่งมาทางตรงเนี่ย มีมาคันเดียวเลยนะคะโล่งๆเลยไอ้คันหน้ากำลังเลี้ยวอยู่คันสีดำกระบะคันสีดำกำลังเลี้ยวอยู่แล้วรถคันนี้เป็นคันสีขาววิ่งมาเนี่ยข้างหน้าโล่งมากเลยเห็นอยู่ว่าเขากำลังเลี้ยว วิ่งไปตามเฉยเลยความเร็วคงที่ด้วยนะครูไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนั้นนะไอ้คันสีขาวเนี่ย ครูเพ็ญสอนว่าถ้าคันหน้าเนี่ยกำลังเลี้ยวหรือคันหน้าแตะเบรกให้เราชะลอรถตามเลยนะให้เราลดความเร็วลงให้เราแตะเบรกตามเลยเพราะว่าเราอย่าไปคิดว่ามันพ้นครูพูดบ่อยมากในคลิปนะคะในคลิปเวลาที่ครูสอนนักเรียนอ่ะ ใครอยากขับรถเป็น ดูคลิปของครูก็เป็นนะ เวลาครูสอนนักเรียนนะคะครูจะพูดรายละเอียดในนั้นเยอะมากเลยเรื่องความปลอดภัยเราขับยังไงมันถึงจะไม่ชน แล้วเรื่องของเรื่องคือมันมีหลายคนอ่ะที่มาเจอครูมาจ้างครูไปสอนแล้วก็ไม่ฟังครูหนึ่งนะไม่ฟังครูเลยครูพูดอะไรก็ไม่ฟังครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจ้างครูไปแล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไงเพราะว่าไม่ฟังครูครูบอกอย่างไปอย่างนึง แล้วครูจะบอกว่าถ้าใครคือให้ครูเพ็ญไปสอนแล้วบอกว่าพอครูเพ็ญไปสอนแล้วติดตกขับรถไม่ได้ทั้งที่ขับรถได้เนี่ย ครูจะบอกเลยนะว่าคุณสมควรนอนอยู่บ้านละ คุณว่ารถบนถนนเนี่ย มันน่ากลัวน้อยกว่าครูเพ็ญอีกเหรอ ครูเพ็ญไม่เคยทำให้ใครตายเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าครูพูดแล้วคุณฟังครูจะต้องไม่ครูไม่ต้องเสียงดังเลยครูพูดเบาๆก็ได้ถ้านักเรียนได้ยินแต่เนี่ยนักเรียนเฉยพูดอย่างทำอีกอย่างหนึ่งแล้วรถมันจะชนแล้วสิ่งที่คุณทำมันผิด คุณไม่คิดเหรอว่าทำไมคุณถึงต้องมาจ้างครูเพ็ญไปสอนก็เพราะคุณไม่เป็นครูอ่ะบอกทุกคนเลยนะก่อนไปสอนนะครูบอกว่าให้ตั้งใจฟังครูนะเวลาเรียนให้มีสติตั้งใจฟังครูอย่าเชื่อตัวเองเพราะสิ่งที่ตัวเองคิดมันผิดถ้าสิ่งที่ตัวเองคิดมันถูกหรือทุกวันนี้คุณขับมันถูกแล้วคุณจะจ้างครูสอนไปทำไม คุณจะจ้างครูเพ็ญไปอีกให้มันเปลืองตังค์ทำไม มันเป็นเพราะว่าไอ้ที่คุณขับอยู่นั่นแหละมันทำให้คุณมันไม่มีความมั่นใจคุณก็รู้อยู่แก่ใจเลยแหละว่า ไม่รู้อะไรเลยในหัวสมองมันโล่งมากเลยอะ เลี้ยวก็กินเลนเพื่อนตลอดเลยมือไขว้กันสายไปสายมาเลี้ยวเลยว่ารู้เลยว่าตัวเองเลี้ยวแล้วไม่ตรงทางเอาง่ายๆเลยเอาเบสิกเลยอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง แค่เลี้ยวยังไม่ตรงทางนะคุณจะเอาความมั่นใจที่ไหนไปออกถนนใหญ่ได้ รถเยอะแยะ เพราะฉะนั้นครูเตือนแล้วเตือนอีกบอกว่าเวลาเรียนกับครูเนี่ยให้ฟังครูครูสอนให้ทำอะไรให้ทำตามนะครูจะได้ไม่ต้องเสียงดังพอเสียงดังตกใจพูดเบาๆพูดนิ่มๆไม่ได้ยินพูดอย่างทำอีกอย่างนึงรถมันจะชนไหม ไม่รู้นะครูว่าการเป็นครูมันยากนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้ครูพูดก่อนต้นคลิปเลย เพราะว่าครูอยากให้ฟังตรงนี้นะคะ ฟังตรงที่ครูพูดหน่อย และถ้าเกิดใครอยากเรียนกับครูเพ็ญนะคะ ใครติดตามอยู่แล้วอยากจะเรียนกับครูเพ็ญ ถ้าใครไม่ชอบครูเพ็ญที่ครูเพ็ญดุ คุณอย่าคิดเรียน เพราะมีหลายคนมากๆเลยนะ เห็นคลิปครูเพ็ญละ แต่ไม่เรียนหรอก เรียนนี่ดุ ไปเรียนคนอื่นดีกว่า ไปเรียนคนอื่นมาแล้ว2ที่3ที่ก็ยังไม่เป็น สรุปต้องย้อนกลับมาหาครูเพ็ญ เอาเยนี่ละวะ เยนี่ดูพูดดูแบบถึงจะสอนดุแต่ก็น่าจะเป็นมั้ง อย่างเงี้ย คงเป็นแหละ แต่ก็ไม่ชอบหรอกสอนดุ แต่ก็เอาอีนี่แหละ เพราะไปเรียนกับคนอื่นมาหลายคนแล้วก็ไม่เป็น อย่าครูขอล่ะ อย่าทำแบบนั้น เพราะมีหลายคนที่ทำแบบเนี้ย รู้จักครูเพ็ญก่อนที่จะไปเรียนที่อื่นอีกนะ แต่ไม่เรียน เพราะคิดว่าครูเพ็ญดุไปเรียนที่อื่นดีกว่า สรุปพอกลับมาเรียนกับครูเพ็ญจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้เรียนกันได้นะ มันก็ไม่ได้สอนกันได้อ่ะ เพราะอะไร เพราะคุณไม่ชอบที่ครูดุ คุณไปเลอะเทอะกับคนอื่นมาตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วคุณขับรถไม่ได้ไง เรื่องประเด็นคือคุณขับรถมายังไม่เป็นอ่ะ แล้วคุณมาหาครูเพ็ญ คุณก็ต้องฟังครูเพ็ญ คุณก็ต้องเชื่อครูเพ็ญ แล้วคุณก็ต้องทำอย่างที่ครูเพ็ญสอน เพราะใครที่ทำตามที่ครูเพ็ญสอน ทุกคนขับรถดีหมดเลย ขับรถปลอดภัยหมดเลย ขับรถเป็นหมดเลย ถ้าเอาง่ายๆอ่ะ ครูไม่รู้จะพูดยังไง ครูอยากจะบอกว่า ถ้าจ้างครูไปแล้วไม่ฟัง เอาครูไปนั่งข้างๆอ่ะ มันไม่เป็นหรอกนะคะ แค่ครูเพ็ญไปนั่งข้างๆ มันไม่เป็นคุณเข้าใจไหม ครูเพ็ญสอนอะไร ครูเพ็ญให้ทำแบบไหน คุณต้องทำนั่นแหละถึงจะเป็น ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณคิดมันถูก แล้วคุณจ้างครูเพ็ญไปทำไม คุณหัดเองไปเลย ไม่ต้องจ้างครูไป มันเสียเวลา เสียความรู้สึก เสียเงินเปล่าด้วย ครูเนี่ยเสียความรู้สึกมากเลยนะ ถ้าเกิดใครมาเรียนกับครูแล้วเรียนไม่จบ ใครมาเรียนกับครูแล้วครูสอนอย่างไปอย่างหนึ่งคือมีปัญหาน่ะ สอนแล้วมันไม่ราบรื่นน่ะ ครูไม่อยากได้เงินของเขานะคะ ครูจะบอกเลย แล้วครูก็ไม่เคยขอสอนใครด้วย ทุกคนติดต่อมาหาครูเอง อยากเรียนกับครูมาขอเรียนกับครู ครูไม่เคยขอใครให้มาเรียนกับครูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกครูแล้ว ขอให้คุณเลือกอย่างตั้งใจ ครูพูดอะไรครูสอนอะไรทำตามที่ครูสอนด้วย มันจะได้เป็น มันจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ครูเองก็ปวดหัวนะ ครูก็เหนื่อยนะ ในการทำงานที่แบบทำไปแล้วมันมีปัญหาน่ะ คุณคิดดูซิว่า ถ้าเป็นคุณล่ะ คุณเป็นครูเนี่ย ไอ้นักเรียนของคุณเนี่ยขับรถไม่เป็นหรอก แต่เวลาที่คุณไปสอน คุณพูดอะไรแล้วเขาไม่ฟังคุณ คุณพูดอย่างเขาไปอีกอย่างหนึ่ง คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะนั่งยิ้มข้างๆอยู่ได้ไหม มันไม่ได้ไง ถ้าคุณเป็นครูจริงๆ คุณทำแบบนั้นไม่ได้หรอก นั่งยิ้มเฉยๆ นั่งยิ้มอยู่ข้างๆ แล้วแต่เวรกรรมคุณอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ครู คนแบบนั้นมันไม่ใช่ครู มันเป็นครูไม่ได้ ครูเป็นครูครูก็อยากสอนแล้วขับรถเป็นนะ อันนี้ฟังครูนะสำคัญนะแต่ใครไม่ชอบเรื่องนี้ก็ปล่อยผ่านไปนะแต่อันนี้คลิปนี้ครูตั้งใจทำเลยนะตั้งใจจะพูดเนี่ยพูดเพื่อคนที่ครูจะส่งให้คนที่ก่อนที่จะเรียนกับครูอ่ะดูคลิปนี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเรียนกับครูเพ็ญไหม ต้องดูคลิปนี้ก่อนทุกคนนับจากนี้ไปนะคะ แต่จริงๆการคุยรายละเอียดเนี่ยครูบอกทุกคนเลยนะว่าครูดุถ้าดุไม่ได้ก็ไม่ต้องเรียนแล้วถ้าดุไม่ได้ไม่ต้องสมัครเรียนครูบอกเลยว่าถ้าเกิดครูไม่ดุ เราจะเป็นไหม คุณผ่านมือคนอื่นมาตั้งเยอะแยะถ้าคุณจะเป็นคุณเป็นตั้งแต่แรกไปแล้วคุณเป็นตั้งแต่ครูคนแรกไปแล้วนี่ทำไมจน 2-3 คนมาแล้วคุณก็ยังไม่เป็น จนถึงขั้นมาต้องกลับมาหาครูเพ็ญน่ะ มันเป็นเพราะว่าเขาปูพื้นฐานมาผิด เพราะฉะนั้นฟังครูหน่อยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบครูที่ครูดุครูขอล่ะอย่าเรียนกับครูครูปวดหัวครูไม่ชอบเลย ไม่ชอบครูก็ไม่ต้องเรียนกับครูครูขอแค่นี้แหละ ใครไม่ชอบที่ครูดุ ในใจคุณลึกๆคุณไม่ชอบอ่ะ คุณอย่าคิดนะว่าคุณจะอดทนเรียนกับครูได้อ่ะมันไม่ได้ค่ะความใส่ใจมันไม่มีครูพูดอะไรคุณก็จะไม่ได้ฟัง เพราะในหัวคุณอ่ะมันมีคำว่าอคติอยู่ ก็คุณไม่ชอบดุพอครูเพ็ญดุหน่อยเอาแล้วไม่ฟังแล้วมีความแบบ ไม่อยากฟังอ่ะไม่อยากทำตามอ่ะ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปแล้วครูพูดอะไรก็ไม่ได้ฟังแล้วถามว่าจะมาเรียนกันเพื่อให้มันเสียเวลาทำไมครูก็ไม่เข้าใจครูเอาเวลาไปเรียนครูเอาเวลาไปสอนคนอื่นดีกว่าไหม ครูเอาเวลาตรงเนี้ยที่จะต้องมานั่งมีปัญหากับคุณเนี่ย ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม จริงนะ ถ้าใครใจบางครูพูดบ่อยมากใครใจบาง อย่าเรียนกับครู แล้วครูก็บอกหลายครั้งว่าครูเพ็ญไม่ได้น่ากลัวหรอก อยู่กับครูแค่3 วันน่ะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณกลัวครูจนขับรถไม่ได้อ่ะคุณไปนอนอยู่บ้านซะ เพราะสิ่งที่ครูพูดมันคือสิ่งที่คุณต้องทำตอนที่คุณอยู่บนถนนทั้งนั้นเลย สติค่ะสติมีให้มากๆอย่ามีแต่สตังค์นะคะสตังค์ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะคุณต้องมีสติคุณถึงจะขับรถได้แล้วถ้าคุณมีสติ เรียนกับครูเพ็ญคุณจะเป็น ครูการันตีได้เลย ถ้าคุณมีสติเรียนกับครูเพ็ญเป็นแน่นอน เพราะว่าคนที่อายุ50-60นะจริงนะเกิดมาในชีวิตเขายังไม่เคยหัดขับรถมาก่อนเลยอ่ะเขาเรียนครูเพ็ญ3 วันเขาขับรถเป็นอ่ะ แล้วทำไมคุณที่ซึ่งไปเรียนที่อื่นมาหลาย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 ครั้งแล้วคุณยังไม่เป็นอ่ะ คุณทำให้มันวิ่งได้เฉยๆ แต่คุณควบคุมมันไม่ได้สรุปคุณมาต้องมาเรียนกับครูเพ็ญเนี่ย แล้วคุณเรียนแล้วคุณบอกว่าคุณขับรถไม่ได้เพราะครูเพ็ญ คุณไปนอนอยู่บ้านเฉยๆเถอะเพราะว่าอะไรบนถนนไอ้พวกที่ขับรถห่วยแตกอ่ะคุณต้องเจอมันทุกวันคุณเข้าใจไหม แต่คุณเจอครูเพ็ญแค่3 วันเองวันละ5 ชั่วโมง คุณต้องเจอไอ้คนที่ขับรถห่วยแตกที่ขับรถไม่ดีที่ทำให้คุณตายได้อะคุณต้องเจอมันทุกวันเลยนะ ใครน่ากลัวกับกัน คิดให้ดีนะคนที่จะเรียนกับครูเพ็ญคุณคิดดีแล้วค่อยมาเรียนและถ้าเกิดเรียนแล้วไม่จบไม่ต้องเรียนค่ะ เรียนแล้วเรียนให้จบ ให้มันถึงที่สุดไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่าทำไม่ได้ให้มันรู้ไปเลยว่ามันไม่ได้ เอาง่ายๆถ้าไม่ชอบที่ครูเพ็ญดุในใจคุณในหัวคุณมีเรื่องนี้อยู่คุณไม่ต้องสมัครเรียนกับครูเพ็ญแต่ถ้าคุณชอบครูเพ็ญเพราะว่าครูเพ็ญตั้งใจสอน ถ้าแล้วคุณคิดว่าถ้าเรียนกับครูเพ็ญแล้วคุณจะเป็นคุณเป็นแน่นอนคุณพร้อมที่จะรับฟังคุณพร้อมที่จะเชื่อ สิ่งที่ครูสอน คุณสมัครเรียนเลยรับรองครูจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เพราะครูเป็นคนตั้งใจสอนสายแม้แต่นาทีเดียวก็ไม่มีค่ะ ต่อให้คุณอยู่ไกลแค่ไหน 700-800 โลคุณต้องครูอาจจะต้องไปสอนคุณไกลแค่ไหน 700-800 โลรับรองวันที่เราเจอกันวันที่เราเรียนวันที่ครูสอนวันแรก ยังไงครูก็ไปถึงก่อนเวลานัดครูไม่เคยสายครูไม่เคยมีข้ออ้างไปสายเพราะรถติดนู่นนี่นั่นครูเผื่อเวลาไว้ตลอดนะคะ แล้วสอนก็สอนเต็มที่ค่ะเต็มชั่วโมงเรียนไม่มีลีลานั่งกินกาแฟนู่นนี่นั่นยกเว้นเข้าห้องน้ำนะคะบางครั้งมันต้องเข้านะมันอดทนอดกั้นสอนกันไม่แบบไม่หยุดพักเลยมันไม่ได้ค่ะมันอยากเข้าห้องน้ำหรืออะไรที่มันจำเป็นอยากพักเหนื่อยพักได้ค่ะแต่ไอ้แบบจะมานั่งชิลกินเวลาเรียน พาไปตรงนั้นตรงนี้นั่งกินกาแฟกันปาไปครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วค่อยไปขับรถกันต่อทั้งๆที่คุณก็ยังขับรถไม่ได้ครูเพ็ญไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาสอนแปลว่าครูพร้อมสอนครูเตรียมตัวมาแล้วเรียบร้อยค่ะทานข้าวทานกาแฟอะไรก็ช่างของครูอ่ะครูพร้อมแล้วเรียบร้อยครูพร้อมสอนค่ะ ครูเตือนทุกคนก่อนที่ครูจะสอนนะครูจะบอกว่าครูจะส่งไลน์ไปบอกว่า ครูสมมตินัด9 โมงครูจะบอกว่าก่อน9 โมงเตรียมตัวให้พร้อมนะคะก่อน9 โมงครูจะไปถึงก่อนเวลาครูจะบอกอย่างเงี้ยกับทุกคนเลย แล้วคุณก็ไปถึงแล้วครูอ่ะไปถึงก่อนเวลาจริงๆ ที่ครูต้องมานั่งทำคลิปตรงนี้นะคะเพราะว่าครูเจอปัญหานักเรียนน่ะสอนนักเรียนแล้วนักเรียนเรียนไม่จบ นักเรียนไม่เชื่อฟังครู ครูรู้มาว่าเขาเป็นคนบอกครูเองว่าเขาเห็นครูตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่จะไปเรียนกับคนอื่น แต่เขาไม่ได้บอกครูหรอกว่าเขาไม่ชอบที่ครูดุ เขาตัดสินใจไปเรียนกับคนอื่นแค่นี้ครูก็รู้แล้วว่าเขาคงไม่ชอบที่ครูสอนดุเขาคิดว่าที่อื่นมาตรฐานกว่าที่อื่นน่าจะดีกว่าเขาลืมไปเรียนกับที่อื่นแล้วเรียนมา2 ที่ 3 ที่แล้วถึงจะมาหาครูสรุปเรียนกับที่อื่น 2-3 ที่แล้วก็ยังไม่เป็น สรุปได้กลับมาหาครูเพ็ญไอ้คนที่คุณบอกว่าคุณไม่ชอบอะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณไม่ชอบไปแล้วอะ อย่าสุดหลุดสุดท้ายแล้วถึงยังไงก็ช่างก็อย่ากลับมาเรียนกับครูนะคะ อย่างที่ครูบอกแหละครูสอนไปพูดไปคุณก็จะไม่ฟังครูครูฝากไว้แค่นี้นะคะ อาจจะพูดยาวหน่อยนะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากดูเรื่องขับรถเรื่องอะไรก็เอาดูคลิปอื่นนะคลิปนี้อย่างที่ครูบอกครูตั้งใจทำให้คนที่จะเรียนกับครูเป็นคนถัดไป ได้ฟังได้ดูคลิปนี้ก่อนที่จะตัดสินใจเรียนกับครูก่อนที่จะโอนเงินให้ครูนะคะอ่ะเราไป อันนี้ครูจะสอนเรื่องระยะเบรกนะคะเรื่องการเบรกเนี่ยครูจะขับไปแล้วพูดไปเรื่อยๆนะคะ ครูเปิดสัญญาณไฟขวาแล้วนะดูขวาก่อนทุกครั้งนะคะ คนที่ขับรถไม่ได้ สมมุตินะตอนนี้นะคะคุณไปเรียนกับที่อื่นมาแล้วแล้วคุณกำลังจะมาเรียนกับครูเพ็ญรู้ไหมคนที่สอนง่ายที่สุดคืออะไรคือคนที่ไม่เกิดมาในชีวิตไม่เคยหัดขับรถมาก่อนเลยนั่นแหละสอนง่ายแล้วครูรู้ด้วยว่าครูจะสอนอะไร แต่คนที่ไปเรียนกับคนอื่นมาแล้วอ่ะมีพื้นฐานผิดๆมาหาครูเนี่ยสอนยากมากเลยโคตรยากครูบอกเลยว่าโคตรยาก ที่จะเปลี่ยนความคิดที่จะเปลี่ยนการกระทำของเขาได้อ่ะเปลี่ยนเขาในสิ่งที่เขาทำเดิมๆที่เขาสิ่งนี้แหละเดิมๆเนี่ยสิ่งเดิมๆที่เขาทำเนี่ยมันทำให้เขาขับรถไม่ได้อ่ะแต่เขาก็ยังทำอยู่ ครูเปลี่ยนเขายากมากเลยเปลี่ยนความคิดคนเปลี่ยนยากที่สุดนะคะ การหมุนพวงมาลัย ไม่ว่าจะรถคันเล็กคันใหญ่คุณไม่ต้องหมุนอลังวังเวอร์ค่ะมันไม่ต้องหมุนได้เร็วขนาดนั้นนะคะไม่ใช่สาวอย่างนี้เดี๋ยวมันไม่ทันเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นมันไม่ใช่นะคะดูคลิปที่ครูสอนหมุนพวงมาลัยเยอะๆค่ะพวงมาลัยค่อยๆหมุนเอาค่ะค่อยๆหมุนประคองเอาวิธีการหมุนนะคะ และถ้าเกิดใครจะเรียนกับครูเพ็ญแนะนำว่าให้ดูคลิปของครูเยอะๆค่ะดูเยอะๆดูเยอะๆเลยดูจะได้รู้ว่าครูสอนยังไงแล้วดูอย่าดูผ่านๆดูแล้วรู้แค่ว่ายายเนี่ยดุหรือไม่ดุอย่าดูแค่นั้นมันไม่มีประโยชน์ ดูเลยเขาสอนอะไรยังไงวิธีการหมุนพวงมาลัยยังไงเราทำไม่ได้เพราะอะไรนะทำไมเราถึงขับรถไม่ได้นะทำไมเราถึงออกถนนใหญ่ไม่ได้ทำไมเราถึงเลี้ยวไม่เป็นนะอ่ะเราดูซิดูในคลิปอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะทฤษฎีคุณรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คุณปฏิบัติไม่ได้คุณค่อยมาหาครูอย่างเงี้ยโอเคคุณดูคลิปครูเยอะๆครูแนะนำว่าให้ดูคลิปเยอะๆเลยนะคะ ถ้าไม่ดูคลิปครูมาหาครูอ่ะ แต่ละคนไม่เคยสำเร็จสักรายหนึ่งส่วนมากนะคะจะไม่สำเร็จนะถามครูเพ็ญนะ นี่ครูเลี้ยวรถตรงเลนก่อนเห็นไหมคะนี่ดูการหมุนเห็นไหมคะ ค่อยๆหมุนรถครูตรงเป๊ะเลยค่ะมันไม่ต้องหมุนแบบ อย่างเงี้ยมันไม่ต้องสาวเป็น10 ล้ออะค่ะไม่ต้องค่อยๆหมุนเอาก็ได้ เรื่องการหมุนพวงมาลัยค่อยๆหมุน มันไม่ต้องหมุนเร็วขนาดนั้นนะคะแล้วใจเย็นๆการที่เราควบคุมทิศทางของรถไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะมือเราอะไวเกินไป หมุนเร็วเกินไปหมุนกระชากอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรา control ควบคุมหน้ารถไม่ได้นะคะ แล้วก็เรื่องการเบรกค่ะ ครูจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยในเวลาที่เราขับรถอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีใครมาขวางหน้าเราอ่ะเขาจะเลี้ยวเขาจะคือคันหน้าขับอยู่ดีแล้วคันหน้าเบรกเราต้องเบรกตามแล้วนะ คือเขาไม่เปิดสัญญาณไฟอ่ะใครจะรู้ว่าเขาเบรกใครจะรู้ว่าเขาเลี้ยวอะไรเงี้ยเอ้าก็คุณเห็นเขาเบรกแล้วอ่ะ อันดับแรกเขาเบรกเราสันนิษฐานก่อนเลยเขาเบรกเพราะอะไรเบรกเพราะข้างหน้ามีใครมาขวางหรือเบรกเพราะเขาจะเลี้ยวเขาไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวมันก็ได้ไง ก็คนขับรถไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวเยอะแยะ จิตสำนึกเขาไม่มีไงก็เขาก็เบรกแต่คนเราครูเคยสอนแล้วว่าคนเราอะนะจะเลี้ยวไม่มีใครหรอกที่ไม่เบรก คนที่เลี้ยวแล้วไม่เบรกคนที่แบบจะเลี้ยวอะแล้วไม่เบรกอะคือคนที่ขับรถไม่เป็น คนขับรถเป็นอะเขาเบรกก่อนเลี้ยวทั้งนั้นแหละ อันนี้คุณจะยูเทิร์นกลับนะคะ ยูเทิร์นเข้ามาในช่องยูเทิร์นนะคะชะลอเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็แตะเบรกชะลอเนี่ยนะครูเบรกตั้งแต่เนิ่นๆคุณจะรอเข้าไปจี้ใกล้ๆแล้วคุณค่อยเบรกเพื่ออ๋อเขาสอนมาว่าอย่าเบรกบ่อย คำนี้อย่า คำนี้จะเป็นตัวทำให้คุณตายเลยค่ะ ถ้าคำว่าอย่าเบรกบ่อยๆแล้วคุณก็ไม่เบรกอ่ะคุณรอให้กระชั้นชิดก่อนแล้วคุณค่อยมาเบรกอ่ะนั่นแหละคุณเตรียมตัวได้เลยคุณตายแน่นอน ชนแน่นอน แล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่นักเรียนที่ไม่ค่อยจะฟังครูเนี่ยครูสอนออกถนนใหญ่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครูบอกให้ไปไม่ไปค่ะเฉยส่วนตอนไปไม่ได้อยากไป แล้วมันจะไปกันยังไงอะคะ เราอยู่บนถนนใหญ่แล้วนะ เพื่อนร่วมทางคนอื่นเขารู้ไหมเนี่ยว่าเรากำลังจะทำอะไร อยู่ๆคุณก็ไปเลี้ยวตัดหน้าเขา ใครจะมาเบรกทัน แล้วเวลาครูบอกให้ไปต้องไปค่ะครูบอกให้เลี้ยวก็เลี้ยวค่ะ ครูบอกให้ทำอะไรก็ทำค่ะ ทำตามนั้นแหละจะได้รู้ว่าอ๋อมันทำอย่างนี้นี่เอง ยูเทิร์นไม่ได้ยากเลยค่ะแค่เลี้ยว แล้วคุณก็ดูว่าคุณไปโผล่ที่ไหน คลิปสอนยูเทิร์นมีนะคะ มีบ่อยมีเยอะด้วย ทั้งสอนนักเรียนแล้วก็สอนเองครูสอนเอง เนี่ยมันไปไม่ได้ก็ไม่ไปนะคะ ไปไม่ได้ค่ะรถมา ถนนมีหลายเลนมีทั้งหมดหนึ่ง นับช่องถ้านับช่องยูเทิร์นด้วย1 2 3 4 4ช่องยูเทิร์น4ช่องนะคะ4ช่องจราจรว่างแล้วค่อยไปค่ะแค่นี้แหละนี่แล้วดูหัวรถมันไปโผล่ที่เลนไหนอันนี้หัวรถมาโผล่ที่เลนซ้ายค่ะแล้วก็เข้าเลนซ้ายค่ะ เพราะหัวรถเรามาโผล่ที่เลนซ้ายนะคะ แต่ถ้าเกิดเกาะกลางอ่ะมันกว้างมากอ่ะบางที่อ่ะพอเลี้ยวเสร็จเราอยู่ช่องขวาสุดได้นะคะครูเคยสอนแล้วว่ามันแล้วแต่นะแล้วแต่สภาพถนนแล้วแต่นะคะมันไม่มีอะไรที่ตายตัวว่าทุกครั้งที่คุณยูเทิร์นคุณจะต้องข้ามมาเลนนี้ทุกครั้งไม่ใช่นะแล้วแต่ถนนแล้วแต่ทางนะคะ ถนนในกรุงเทพอะในแบบในเมืองอะเกาะกลางอะที่มีเกาะกลางใหญ่ๆกว้างๆอะส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำช่องยูเทิร์นให้อยู่เป็นเลนขวาสุดนะคะเพราะว่ารถเนี่ยมันวิ่งเยอะอันเนี้ยเข้าเลนซ้ายได้เพราะอะไรเพราะถนนมันกว้างรถมันห่างนะคะรถมันน้อยมันเยอะก็จริงอะแต่มันห่างอะมันมีระยะห่างให้เรายูเทิร์นได้แต่ที่ไหนที่แบบรถมันเยอะจริงๆอะอย่างในกรุงเทพหรือในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยเกาะกลางเขาจะเป็นเกาะกลางใหญ่ๆอ่ะเขาจะทำช่องยูเทิร์นให้เรายูเทิร์นเข้าช่องขวาได้มันแล้วแต่นะครูบอกเลยแล้วแต่ แล้วส่วนมากครูก็จะทำคลิปให้ดูด้วยไปหาดูคลิปนะคะ ก็ครูถึงได้บอกว่าดูคลิปของครูเยอะๆนะคะ มันจะได้เข้าใจเพราะว่าการสอนของครูมันมีเยอะแยะมากมายครูสอนเยอะมากมันไม่สามารถอยู่ในคลิปไม่สามารถอยู่ในคลิปเดียวได้นะคะ เวลาเราขับรถ ที่เขาบอกว่าอย่าเบรกบ่อยคือเนี่ยไม่มีอะไรอะเบรกไม่อยากเบรกก็เบรกเห็นหลุมนิดเดียวเบรกอย่างเงี้ย คือแบบ เอะอะเอะอะเพื่อนอยู่ตั้งไกลปูนไกลมากเลย ไม่รู้อะ นึกอยากจะเบรกก็เบรกอะบางคันนะครูขับอยู่เงี้ยข้างหน้าก็ว่างๆอะไรเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกเบรกทำไมเนี่ยมันแบบ ก็ขับหนีไปก็แค่นั้นเอง คำว่าอย่าเบรกบ่อยคือ อย่าเบรกมั่วซั่ว นึกอยากจะเบรกก็เบรกนึกอยากจะจอดก็จอดคากลางถนนอย่างเงี้ยอย่าทำครูสอนในคลิปครูสอนนักเรียนครูก็บอกบ่อยมากเลยนะครูบอกว่าอย่าทำ อย่าเบรกอย่านึกอยากจะเบรกก็เบรกอย่าทำอย่างนั้นนึกอยากจะจอดก็จอดอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ข้างหน้าไม่มีอะไรนั่นแหละ คืออย่าเบรกมั่วซั่วค่ะ แต่ไอสิ่งที่ครูเพ็ญสอนและนักเรียนควรทำคือครูบอกว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคันหน้าเขาเบรกแล้วนะเราเบรกได้แล้วนะเดี๋ยวเผื่อเขาไปไม่พ้นทางเราเราจะทำยังไงเราวิ่งแบบ ไปแบบคันเร่งไม่ลดเลยอ่ะไม่ชะลอเลยอ่ะแล้วเกิดเขาเลี้ยวไปไม่พ้นล่ะอย่างคันเมื่อเช้าไปดูคลิปครู เฟซของครูเพ็ญชื่อครูเพ็ญสอนขับรถยนต์นอกสถานที่นะคะพิมพ์ว่าครูเพ็ญสอนขับรถยนต์มันขึ้นเลยค่ะในเฟซนะ ครูลงคลิปไปเมื่อเช้านี้ รถค่อยๆเลี้ยวเลี้ยวช้าๆครูก็ไม่เข้าใจว่าอีรถที่วิ่งมาทางตรงที่วิ่งไปชนเขาเนี่ยไม่เห็นหรอ เขาก็ไม่ได้เลี้ยวไวตัดหน้าคุณนะ แต่เขาเลี้ยวอยู่อะเขาเลี้ยวคาทางอะ ครูสอนว่าถ้าเป็นสมมตินะครูเป็นคันขาวเนี่ยครูพานักเรียนขับมาเนี่ยครูต้องบอกละ หนูเห็นอะไรไหมน่ะข้างหน้าน่ะเขาเลี้ยวอยู่น่ะเบรกชะลอเนี่ยครูจะต้องพูดคำเนี้ย เนี่ยคันหน้าเขาเลี้ยวอยู่เบรกชะลอชะลอแทงห่างนี่แหละไม่ต้องไปใกล้เขาค่ะ ไปดูคลิปที่ครูสอนนักเรียนครูพูดอย่างเงี้ยตลอดเลยครูสอนอย่างเงี้ยประจำเลย